มาดูสิครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ ในราคาร้อยกว่าบาทเองนะครับ อ่า ทั้งหมดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยนะครับ หมดก็มีนี่เลยครับ สามชิ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็คือ ตัว อันนี้คือตัว อ่ารองโซ่นะครับลูกยางรองโซ่ อย่างดีนะครับ ของเวฟร้อยสิบไอนะครับ เนี่ย ดีไม่ดีลองดูยี่ห้อนะครับ ลองดูนะครับ อ่า เนี่ย อ่าสาม ในแพ็คนี้สามอันนะครับ มันจะมีสามชิ้นนะเนี่ย แตรนะครับกิ๊ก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 นี่ครับเขาบอกว่าอย่างดีนะครับ อ่า แล้วก็นี่ สิบสองโวลต์นะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับ กินกระแสนะครับ อ่า แล้วก็นี่ ปั๊มดิสเบรกนะครับ ปั๊มดิสเบรกหน้า ของเวฟร้อยนะครับ เขาบอกว่าเวฟร้อยสิบไอนะครับ อ่า แล้วก็เวฟใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ เขาการันตีมาว่าอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วผมก็จะแกะให้ดูนะครับว่าในชุดมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ดูกันเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าแกะให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างในชุดเนี่ย เอาแถมประกับ แถมน็อตยึดประกับ แล้วก็แถม อ่าน็อตน็อตยึดสายเบรกนะครับน็อตเป็นรูนะครับ แล้วก็ มี อ่า อะไรนี่ แหวนนะครับอ่า แหวนอย่างดีนะครับ แหวนรองไอ สายดิสเบรกนะครับ แล้วก็นี่ครับ ทั้งเซ็ตเลยครับเขาให้มาทั้งเซ็ตอย่างนี้เลย โอ้มันเป็นไปได้อย่างไรครับ เนี่ย อ่า ทั้งชุดเลยนะครับ เนี่ย ซื้อมาก็เอาใส่รถแล้วก็ไล่ลำเบรกได้เลยนะครับ เนี่ย สวิตช์ก็แถมมาด้วย โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ว่าในราคานี้ผมจะ F มาได้นะ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะ สนใจหรือเปล่านะครับ ถ้าสนใจก็ อ่า ลิงก์ในตะกร้านะครับ ลิงก์ในตะกร้า เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ว่า พิกัดผมได้มาจากไหนนะครับ โอ้โหมันถูกมากเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เนี่ย ถ้าสนใจก็ไปลองมาอ่าลองไป F มานะครับ ผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะ F ได้ราคาเหมือนผมหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมใบให้ก็ได้นะครับ ร้อยกว่าบาทเนี่ยไม่ถึงสองร้อยนะครับ ชุดนี้อ่าสามชิ้นเนี่ย ไม่ถึงสองร้อยนะครับ เนี่ย ก็มีนี่นี่นี่ แล้วก็มีนี่แถมมาในชุดนี้ แล้วก็มีลูกยาง อ่ารองโซ่ตัวนี้นะครับยางรองโซ่ตัวนี้ที่ใส่กับสวิงอาร์มนะ โอ้ในราคาไม่ถึงสองร้อยเนี่ยร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยเนี่ย ผมว่ามันมันสุดสุดคุ้มนะครับ โอ้ฝุ่นเต็มเลย ผมว่ามันสุดคุ้มมากเลยนะครับ โอ้เยี่ยมไปเลย งั้นก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆนะครับ อย่าลืมไป เอฟ กันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ